กองทัพนับแสนของโจโฉที่โอบล้อมแม่นางบิฮูหยินภรรยาคนที่สองของเล่าปี่กับอาเต๊าเด็กทารกน้อยลูกชายของเล่าปี่ไว้ก่อนที่จูล่งจะฝ่าทัพมาช่วยได้สำเร็จหากพูดถึงเหตุการณ์จูล่งฝ่าทัพรับอาเต๊านี้คนส่วนใหญ่จะชื่นชมจูล่งหนึ่งในห้าทหารเสือของเล่าปี่ที่ตีฝ่าวงล้อมกองทัพของโจโฉตั้งแต่ตีสามยันบ่ายสามของอีกวันพาอาเต๊ากลับคืนสู่อ้อมอกของเล่าปี่ได้สำเร็จจนถึงกับมีคำพูดที่ว่าจูล่งควบม้าเข้าทางซ้ายซ้ายก็แตกเข้าขวาขวาก็แตก แต่ในตอนที่จูล่งเจอแม่นางบีฮูหยินกับอาเต๊านั้นเขาตั้งใจจะพาทั้งสองฝ่ากองทัพโจโฉออกไปแต่แม่นางบีฮูหยินซึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัสที่ขา กลัวว่าตัวเองจะเป็นตัวถ่วงให้จูล่งห่วงหน้าพะวงหลังจึงอาศัยจังหวะที่จูล่งเผลอตัดสินใจกระโดดลงไปในบ่อน้ำปลิดชีพตัวเองแม่ทัพแห่งเสียงสารเสียใจเป็นอย่างมากรีบเอาดินถมบ่อเพื่อไม่ให้กองทัพโจโฉมาเจอร่างไร้วิญญาณของแม่นางบีฮูหยินแล้วพาอาเต๊าตีฝ่าวงล้อมออกไปเพราะแม้อาเต๊าจะไม่ใช่ลูกแท้ๆของนางหากแต่เป็นลูกของกำฮูหยินภรรยาคนแรกของเล่าปี่แต่นางก็ให้ความรักความเอ็นดูและยอมสละชีวิตตนเพื่อให้ทารกน้อยอาเต๊าได้อยู่รอดปลอดภัยนั่นเอง